ไหนพร้อมยังชูสองนิ้วให้แม่ชูชูเออเก่งมากค่ะ อ่าไป เก่งมากอืม ไปเลยค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> นนนท์สองวันแล้ว <laughs> อ่ะไปลูกไป ไปลูกนี่ไปหาครูเปียไปลูกไปฉีดแอลกอฮอล์ที่มือไป
ไม่
มาจุ๊บจุ๊บก่อนลืมจุ๊บจุ๊บ
เอากระเป๋าไปไป
จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน
ไปเร็ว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 นู่นเพื่อนไปแล้ว
อ่าไปค่ะไปฉีดแอลกอฮอล์กับครูเบียร์เลย
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
นู่นไปเร็ว Remi ไปแล้วนู่นเร็ว
นู่นนู่นเร็วเพื่อนไปแล้ว
แม่ไปเลยก็ได้ภูเขามาแล้วเดี๋ยวให้เอาไป
ได้ค่ะ ดูหอมนี่ค่ะ
บายบาย
อย่างนี้เดินไวเหรอ จิตวิ่งตามแม่ที่จะตีเลยทีนี้เดินไวทีเวลาให้เดินนี่ย่องเลย เอากระเป๋าไปเร็วๆพี่นนท์ ถือกระเป๋า เออไปเลยรีบไปให้ไวผมจะวิ่งตามแม่เมื่อกี้ด้วย ทำให้ไว